I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงส์ซื้อไหมบาร์เซโลนาพร้อมขายอันซูฟาตินักเตะที่เคยถูกเรียกได้ว่าแตะต้องไม่ได้ในราคาสุดถูกแค่ เก้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น สโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับได้รับการยืนยันอีกครั้งนะครับว่าพวกเขานั้นกำลังได้รับโอกาสที่จะคว้าตัวอันซูฟาติเข้าสู่ทีมอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าสังเกตการณ์กองหน้าดาวรุ่งชาวสเปนรายนี้มาอย่างต่อเนื่องและยาวนานและในตอนนั้นทางบาร์เซโลนาไม่มีความคิดที่จะขายกองหน้ารายนี้ออกจากทีมเพราะมองว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้และเป็นอนาคตของบาร์เซโลนาในฐานะตัวแทนของลีโอเนลเมสซี่จนถึงขนาดที่ทางบาร์เซโลนามอบเสื้อหมายเลขสิบซึ่งเป็นหมายเลขเสื้อในตำนานของลีโอเนลเมสซี่ให้กับกองหน้าดาวรุ่งรายนี้อีกด้วยนะครับ แต่สำหรับในตอนนี้ดูเหมือนว่าอันซูฟาตินะครับอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ทางบาร์เซโลนาหวงแหนอีกต่อไปแล้วหลังมีความชัดเจนออกมาแล้วว่ากองหน้าในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ไม่ใช่นักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมของชาบี้ เฮอร์นันเดสกุนซือของบาร์เซโลนาคนปัจจุบันอีกต่อไปแล้วและอาการบาดเจ็บสาหัสในช่วงที่ผ่านมาของอันซูฟาติ เมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาตัวของเขานั้นก็ไม่เคยได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกต่อไปแล้วและณตอนนี้ก็ถือได้ว่าสถานการณ์ของอันซูฟาตินั้นกำลังน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากเพราะตัวของเขานั้นไม่มีพื้นที่ภายในทีมให้กับตัวเขาได้ลงเล่นอีกต่อไปแล้วเนื่องจากทำให้ณตอนนี้ทางสโมสรบาร์เซโลนากำลังพิจารณาปล่อยตัวอันซูฟาติออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยแม้ว่าตัวของอันซูฟาติเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแคมป์นูจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ตามที โดยล่าสุดนะครับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ในประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าทางสโมสรบาร์เซโลนานั้นนะครับได้ทำการตั้งราคาขายอันซูฟาติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยกองหน้ารายนี้จะมีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่น่าตกใจเป็นอย่างมากสำหรับนักเตะที่มีค่าสัญญาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรและนอกจากลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจอยู่ณตอนนี้ก็ยังมีอีกสองทีมสโมสรชื่อดังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็ให้ความสนใจในตัวอันซูฟาติและได้เฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของอันซูฟาติอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับยืนยันต่อไปว่าในตอนนี้ทางบาร์เซโลนาได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าพวกเขาจะเก็บกาบี้กองกลางดาวรุ่งทีมชาติสเปนในวัย สิบเก้า ปีให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปและพวกเขาก็จะใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้กาบี้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับทางลาลิกาสเปนได้ตัดสินใจให้บาร์เซโลนายกเลิกสัญญากับกาบี้เพราะเป็นการเซ็นสัญญานักเตะที่ด้วยค่าเหนื่อยที่เกินเพดานค่าใช้จ่ายทางด้านลาลิกาสเปนกำหนดเอาไว้ดังนั้นทางบาร์เซโลนาจำเป็นจะต้องลดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเซ็นสัญญาอาชีพกับกาบี้ให้ได้อีกครั้งก่อนที่ตัวของกาบี้จะกลายเป็นนักเตะฟรีค่าตัวเพราะหมดสัญญากับทางบาร์เซโลนาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และการขายอันซูฟาตินั้นนะครับถือได้ว่าเป็นทางออกที่ดีสุดที่พวกเขาจะได้รับเงินก้อน เข้าสู่สโมสรและสามารถตัดสัญญากับกาบี้ให้ได้ในคราวเดียวกันดังนั้นต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจบกันนี้อันซูฟาติจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรไหนกันแน่ระหว่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หงปืนกำลังแย่งชิงตัวเจสเปอร์ลินสตอมเพลย์เมเกอร์ตัวเทพจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตสโมสรลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าพวกเขากำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตัวของเจสเปอร์ลินสตอมมิดฟิลด์ดาวรุ่งของสโมสรไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าเจสเปอร์ลินสตอมนั้นนะครับมีความสามารถที่เพียงพอในการเล่นกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าและตอนนี้ดูเหมือนว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นการเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะรายนี้ไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับ โดยรายงานนี้มาจากฟลอเรนซ์ พาเทนเบิร์กนะครับนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากสกายสปอร์ตเยอรมันได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาไว้ว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนั้นกำลังแข่งขันแย่งลายเซ็นของเจสเปอร์ลินสตอมเพลย์เมเกอร์จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้าสู่ทีมไม่ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และดูเหมือนว่าทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ยินดีที่จะขายกองกลางรายนี้ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากพวกเขาได้ราคาที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรแน่นอนครับทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็มีแผนผ่าเต็บทีมครั้งใหญ่และต้องการคว้าตัวนักเตะที่มีความสามารถตรงตามสเปคที่พวกเขาต้องการเข้าสู่ทีมอีกหลายคนและนั่นเป็นเพราะว่าหลังจบฤดูกาลนี้ทั้งอเล็กออกเล็กเชมเลน นาบีเกตาและเจมส์มิลเนอร์จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้นะครับและเมื่อเป็นแบบนั้นก็จะทำให้กองกลางลิเวอร์พูลมีช่องโหว่ขนาดใหญ่จากการหายไปของนักเตะทั้งสองคนซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลได้วางตัวให้จูดเบลลิงแฮม เมสันเมาท์ มาเตอุส นูเนสเป็นสามนักเตะที่มีโอกาสย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนะครับก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเจสเปอร์ลินสตอมเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางด้านฟลอเรียน พลานเทนเบิร์กยังยืนยันต่อไปว่ามีความเป็นไปได้ที่กองกลางในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้จะมีค่าตัวที่ถูกลงมาจากที่ตั้งกันเอาไว้ณตอนแรกและค่าตัวของเจสเปอร์ลินสตอมมีโอกาสที่จะลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับเพราะณตอนนี้ทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกำลังร้อนเงินแบบสุดๆและต้องการเงินสดจำนวนมากเข้าสู่สโมสรเพื่อแก้ปัญหาทางด้านการเงินที่กำลังเป็นปัญหาของพวกเขาอยู่ณเวลานี้ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าหลังจบการนี้เจสเปอร์ลินสตอมนะครับจะย้ายออกจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่ากองกลางรายนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนกันแน่ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนั่นเพราะในตอนนี้ทั้งสองทีมนั้นก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งในดีลการย้ายทีมด้วยกันทั้งคู่นะฮะ ซาดิโอ มาเน่ยืนยันนะครับว่ายูเลียน นาเกลส์มันเป็นโค้ชที่นิสัยดีกว่าเจอร์เก้นคล็อปป์ ซาดิโอมาเน่นะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดและอาจจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่สบายใจเท่าไหร่นักนะครับหลังจากที่กองหน้าชาวเซเนกัลรายนี้ออกมาสัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นชอบนิสัยของจูเลียนนาเกลส์มันน์อดีตผู้จัดการทีมไบเยิร์นมิวนิกที่เพิ่งลาทีมไปมากกว่าเจอร์เก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมที่ตัวของเขานั้นเคยร่วมงานกันมาด้วยสมัยที่ยังค้างแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลเสียอีกพร้อมชี้นะครับว่าการทำงานภายใต้การคุมทีมของจูเลียนนาเกลส์มันน์นั้นง่ายกว่าเจอร์เก้นคล็อปอยู่เล็กน้อย โดยซาดิโอมาเน่นั้นนะครับได้ร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปประมาณหกปีที่ลิเวอร์พูลครับและคว้าแชมป์รายการต่างๆได้อย่างมากมายโดยคว้าแชมป์คาราคัพและแชมป์เอฟเอคัพนั้นถือเป็นสองแชมป์สุดท้ายที่มาเน่คว้าแชมป์ร่วมกับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วในขณะที่การร่วมงานกับยูเลียนนาเกลส์มันนั้นซาดิโอมาเน่มีการร่วมงานกับกุนซือหนุ่มชาวเยอรมันรายนี้เพียงแค่ประมาณเจ็ดเดือนเท่านั้นครับแต่มาเน่ก็ประทับใจของอดีตผู้จัดการทีมไบเยิร์นมิวนิกรายนี้เป็นอย่างมากโดยล่าสุดนะครับทางด้านของซาดิโอมาเน่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง ดี เอ แซด เอ็น นะครับโดยกล่าวไว้ว่าตัวของเขานั้นชื่นชอบและประทับใจในการทำงานร่วมกับทั้งเจอร์เก้นคล็อปและอดีตเจ้านายเก่าที่ลิเวอร์พูลรวมถึงการร่วมงานกับจูเลียนนาเกลส์มันน์นั้นตัวของเขาก็ประทับใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันผมมองว่าผู้จัดการทีมทั้งสองคนนี้มีสไตล์การทำทีมที่คล้ายคลึงกันเขาทั้งสองคนชอบให้ลูกทีมเล่นเพรสซิ่งสูงตั้งแต่แดนคู่แข่งซึ่งแผนการเล่นนี้เหมาะสมกับตัวผมเป็นอย่างมากและการย้ายมาค้าแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกนั้นไม่ได้ทำให้ตัวของเขานั้นต้องปรับเปลี่ยนตัวเองมากนักแต่สำหรับในด้านนิสัยส่วนตัวของผู้จัดการทีมทั้งสองคนนี้ผมชื่นชอบจูเลียนนาเกลส์มันมากกว่าทางด้านเจอร์เก้นคล็อปอยู่เล็กน้อยนั่นเพราะจูเลียนนาเกลส์มันมีความสงบมากกว่า ทั้งในห้องแต่งตัวและการอยู่บริเวณข้างสนามซึ่งต่างจากเจอร์เก้นคล็อปที่มักจะใช้เสียงดังตะโกนใส่ลูกทีมและมีการตวาดลูกทีมอยู่บ่อยครั้งในห้องแต่งตัวซึ่งแน่ว่าผมสามารถร่วมงานกับผู้จัดการทีมทั้งสองคนนี้ได้แบบไม่มีปัญหาแต่สำหรับตัวผมที่เป็นคนนิสัยเรียบง่ายและชอบอยู่คนเดียวนั้นนะครับการที่ผู้จัดการทีมมีนิสัยสงบนิ่งนั้นคือสิ่งที่ผมชื่นชอบมากกว่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ขอยืนยันว่าตัวของผมนั้นชื่นชอบและความเคารพต่อเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบางครั้งความชอบของคนเรานั้นไม่อาจจะเหมือนกันก็แค่นั้นเองซาดิโอเน่กล่าวทิ้งท้าย หวังแก้ปัญหานักเตะลิเวอร์พูลประชุมทีมด่วนหลังเจอวิกฤตเรื่องผลงาน สื่อรายงานนะครับว่านักเตะลิเวอร์พูลของเรามีการเรียกกันมาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของทีมที่เกิดขึ้นหลังจบเกมที่บุกไปแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งสี่ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ สำหรับลิเวอร์พูลครับยังคงหาฟอร์มแข่งไม่เจอหลังล่าสุดนะครับพวกเขาก็บุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มเละเทะถึงสี่ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพร้อมเป็นการแพ้ในลีกสองนัดติดต่อกันและหากนับรวมทุกรายการพวกเขาก็แพ้ไปแล้วถึงสามนัดติดต่อกัน จากผลงานที่เกิดขึ้นนะครับทำให้หงส์แดงเสี่ยงต่อการพลาดตำแหน่งท็อปโฟร์ของลีกในฤดูกาลนี้ หลังปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ แปด ของตารางคะแนนด้วยการมี สี่สิบสอง คะแนนจาก ยี่สิบเจ็ด นัด โดยตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ สี่ ถึง แปด คะแนน ล่าสุดเดลิเมลสื่อของอังกฤษระบุว่านักเตะลิเวอร์พูลได้มีการเรียกรวมตัวกันในวันที่ สอง เมษายนเกี่ยวกับปัญหาของทีมที่เกิดขึ้น โดยทางด้านเวอร์กิล ฟานไดค์ต้องการให้ทีมมีการแลกความคิดเห็นกันอย่างเข้มข้นทีนี้เกมต่อไปลิเวอร์พูลครับจะบุกไปเยือนเชลซีที่เพิ่งปลดแกรแฮมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งกุนซือในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ สี่ เมษายนนี้นะครับ หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลของเราพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ทำการประชุมฉุกเฉินถึงวิกฤตของทีมหงส์แดงของเขาในเวลานี้เพื่อทำการหารือเกี่ยวกับปัญหาที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในทีมณเวลานี้และแน่นอนว่ามีหลายปัจจัยที่ถูกพูดถึงในทีมตอนนี้และเจอร์เก้นคล็อปก็ต้องการแก้ไขมันในทันทีจากนี้ ก็เรียกได้ว่าเรียกประชุมด่วนนะครับทั้งโค้ชทั้งนักเตะนะฮะเอามันคักๆพ่อแม่พี่น้องประซุ่มคักร่วมหัวกันแก้ปัญหานี้ไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ลูนี่ยังเชื่อนะครับว่าหงส์แดงจะจบท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ได้ เวนรูนี่นะครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลยังจะสามารถจบท็อปโฟร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้ หงส์แดงนะครับมีโอกาสที่จะจบนอกพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หลังจากที่บุกไปแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ หนึ่งสี่ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเวนรูนี่ก็มองว่ายังมีความเป็นไปได้ที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะคว้าท็อปโฟร์ได้ ท็อปโฟร์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนมันดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะก้าวไปถึงขั้นมีลุ้นแชมป์ลีกได้ผู้จัดการทีม ดี ซี ยูไนเต็ดกล่าวทีมของเอริกเทนฮากฟอร์มตกแต่พวกเขาก็ยังสามารถจบลงด้วยการคว้าแชมป์และผมก็แน่ใจว่าพวกเขาจะจบในอันดับท็อปโฟร์จากนั้นนะครับค่อยว่ากันใหม่กับการซื้อผู้เล่น สองถึงสาม คนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์ดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ตรงนั้นแต่ผมสงสัยว่าลิเวอร์พูลอาจจะสอดแทรกขึ้นมาได้ต้องขอขอบคุณคุณภาพและประสบการณ์ของพวกเขาพวกเขามีศักยภาพที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อเก็บชัยชนะต่อไปผมมองว่านิวคาสเซิลแม้ว่าจะทำได้ดีภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวแต่จะสะดุดได้เหมือนกันปัจจุบันลิเวอร์พูลมีแค่ สี่สิบสอง คะแนนนะครับหลังอันดับที่ แปด ของตารางคะแนนซึ่งตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ สี่ อยู่ถึง แปด แต้มในขณะที่ทั้งสองทีมแข่งแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดเท่ากันนะครับ เด็กเทพสเปนลือลิเวอร์พูลเล็งคว้านิโก้วิลเลียมแข้งดังของแอตเลติกบิลเบาในช่วงซัมเมอร์ หงหมายตานิโก้วิลเลียมมีรายงานว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังพิจารณาคว้าตัวนิโก้วิลเลียมแข้งอนาคตไกลของ แอตเลติกบิลเบามาร่วมทัพในตลาดช่วงซัมเมอร์ อาร์ตนะครับสื่อดังแดงกระทิงดุก็ได้รายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึงตัวนิโควิลเลียมหลังพวกเขามีการจับตามองนักเตะรายนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ในรายงานระบุว่าแอตเลติกบิลเบาทีมดังจากศึกเวทีลาลิกาสเปนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ของดาวเตะในวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีรายนี้โดยพวกเขาพยายามที่ยังหนักนะครับเพื่อที่ให้นักเตะตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับทีมต่อไปหลังสัญญาฉบับเดิมจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะว่าค่าจิตสัญญาของนิโคเลียมจะอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะครับในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับศักยภาพของนักเตะที่ทำแล้ว เจ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์จากผลงานการลงสนาม สามสิบสอง เกมในฤดูกาลนี้และยังมีชื่อเป็นหนึ่งนักเตะของทีมชาติสเปนชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ปลายปีก่อนอีกด้วย แชมป์เฉือนกันแต้มเดียวลิเวอร์พูลวืดท็อปโฟร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีกซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของพ่อมดคำนวณประมวลผลอันดับพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นฟันธงแชมป์กับรองแชมป์จะมีคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้น มิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมอาร์เซนอลจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์อังกฤษนำทัพไอ้ปัญญาอาร์เซนอลนะครับฉีกหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเป็นแปดคะแนนเหมือนเดิม ขณะที่เรือใบสีฟ้าลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดหลังเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเอาชนะลิเวอร์พูลของเรา สี่หนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาขณะที่เว็บไซต์ ไฟว์ สามแปด นะครับของเนซิเวอร์นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกันซึ่งได้รับฉายาว่า พ่อมดแห่งการคำนวณนำข้อมูลแชมป์มาประมวลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ในช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลือเล่นทีมราวละ สิบ นัดนะครับโดยซุปเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ที่ แปดสิบแปด คะแนนโดยเฉือนแมนเชสเตอร์แค่แต้มเดียวเท่านั้นส่วนอีกสองทีมที่จะติดท็อปโฟร์ก็คือแมนเชสเตอร์และนิวคาสเซิล ขณะที่ท็อตแนมสเปอร์จบอันดับที่ห้านะครับลิเวอร์พูลจบอันดับที่หกส่วนสามทีมสุดชั้นได้แก่เอเวอร์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์และเซาท์แฮมป์ตัน แล้วมาดูอันดับพรีเมียร์ลีกหลังจบซีซั่นนี้ของการคำนวณวิเคราะห์จากเน็ตซิเวอร์นะครับ อันดับที่หนึ่งอาร์เซนอลแปดสิบแปดคะแนนอันดับที่สองแมนซิตี้แปดสิบเจ็ดคะแนนอันดับที่สามแมนยูเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนอันดับที่สี่นิวคาสเซิลหกสิบหกคะแนนอันดับที่ห้าท็อตแนมสเปอร์หกสิบสี่คะแนนอันดับที่หกลิเวอร์พูลหกสิบสามคะแนนอันดับที่เจ็ดไบรตันหกสิบสามคะแนนอันดับที่แปดเบรนท์ฟอร์ดห้าสิบหกคะแนนอันดับที่เก้าแอสตันวิลล่าห้าสิบสี่คะแนนอันดับที่สิบเชลซีห้าสิบสองคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดฟูลแลมห้าสิบคะแนนอันดับที่สิบสองคริสตัลพาเลซสี่สิบสามคะแนนอันดับที่สิบสามเวสต์แฮมสามสิบเก้าคะแนนอันดับที่สี่ลีดยูไนเต็ดสามสิบสี่คะแนนอันดับที่สิบห้าเลสเตอร์ซิตี้สามสิบแปดคะแนนอันดับที่หกวูล์ฟแฮมป์ตันสามสิบแปดคะแนนอันดับที่เจ็ดบอร์นมัธสามสิบเจ็ดคะแนนอันดับที่สิบแปดเอเวอร์ตันสามสิบหกคะแนนอันดับที่สิบเก้าฟอเรสต์สามสิบสี่คะแนนและอันดับที่ยี่สิบเซาท์แฮมป์ตันสามสิบสามคะแนน แฟนลิเวอร์พูลเฮเจอร์เก้นคล็อปประกาศเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ลั่นเจ็ดปีต้องมีการเปลี่ยนแปลง แฟนลิเวอร์พูลเตรียมเฮนะครับเจอร์เก้นคล็อปประกาศลั่นเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ลั่นเจ็ดปีต้องมีการเปลี่ยนแปลงเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังพาทีมหงส์แดงบุกไปพ่ายแพ้ต่อแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างขาดลอย สี่หนึ่ง ว่าช่วงซัมเมอร์นี้เราต้องมีการใช้จ่ายเงินแต่กับใครหรือจำนวนเงินเท่าไหร่ยังพูดไม่ได้มันเป็นที่ชัดเจนว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งถือเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเจ็ดปีที่ผ่านไปมันเห็นได้ชัดว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงเรามีช่วงเวลาที่ทำแบบนั้นเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากจะอยู่ไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ ตอนนี้เราพบว่าตัวเองอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนหลังแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้และฤดูกาลนี้สำหรับทีมนี้เป็นฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จอย่างพวกเขาแต่สำหรับเรามันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะนี่ไม่ใช่ที่ที่เราควรจะอยู่หรอกนะเพราะฉะนั้นจากนี้เราต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดจนกว่าจะจบฤดูกาลจากนั้นค่อยมารอดูกันว่าเราจะทำอันดับได้ดีแค่ไหนเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวกับ บี ที Sport คะแนนของทีมลิเวอร์พูลของเราครับหลังผ่านไปยี่สิบเจ็ดนัดกับหกฤดูกาลหลังสุดในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ได้ ห้าสิบสี่ คะแนน ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ได้ หกสิบหก คะแนน ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เจ็ดสิบเก้า คะแนน ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม คะแนน ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง หกสิบ คะแนน ฤดูกาลล่าสุด สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สี่สิบสอง คะแนน น่าเป็นห่วงนะครับว่าจะกลับมาได้อีกไหมในฤดูกาลนี้นะฮะกับการแข่งขันที่เหลืออยู่ปัญหามันเกินแก้ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือกองกลางหรือแม้แต่กระทั่งผู้เล่นหลายคนที่ผิดฟอร์มตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงณตอนนี้น่าสนใจนะครับว่าปลายทางจะจบลงแบบไหนในตารางคะแนนในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ทำไมกองกลางลิเวอร์พูลถึงถูกวิจารณ์ยับก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปนะครับเคยออกมาบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางแต่มันเป็นปัญหาของทุกๆคนและล่าสุดหลังจบเกมที่แพ้ยับต่อแมนซิตี้ เจ เค ยังบอกอีกนะครับว่าแดนกลางของเราอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟอร์มโยนั่นทำผลงานได้อย่างดีติดสองในสี่ผู้เล่นที่ดีที่สุดสำหรับเขาในเกมนี้อีกด้วย แต่หากมองย้อนกลับไปดูสถิติของออปตาโจนเปิดเผยแล้วนะครับว่าในเกมที่ลิเวอร์พูล โรดี้กองกลางของซิตี้จ่ายบอลสำเร็จไปถึง เก้าสิบเจ็ด ครั้งโดยความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งมันมากกว่าจำนวนการจ่ายบอลที่แม่นยำของกองกลางลิเวอร์พูลรวมกันเสียอีก โดยฟาบิโอจ่ายบอลแม่นยำ ยี่สิบสอง ครั้ง กัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันจ่ายบอลแม่นยำ สี่สิบเอ็ด ครั้งฮาวิเลียตจ่ายบอลแม่นยำ ยี่สิบสี่ ครั้งเจมส์มิลเนอร์จ่ายบอลแม่นยำ สาม ครั้งอเล็กอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนจ่ายบอลแม่นยำ สาม ครั้งนะครับยังสู้โรดี้ไม่ได้ สถิติมันไม่เคยโกหกใครนะครับแย่ก็ต้องบอกว่าแย่การที่ทำงานในสนามแน่นอนมันมีความแตกต่างปะปนกันไปแต่สถิติมันก็ฟ้องว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลคือปัญหาที่โคตรจะใหญ่และใหญ่จริงๆนะเวลานี้ และเชื่อมั่นว่าถ้าหาก เจ เค จะพาลิเวอร์พูลกลับมาลุ้นตำแหน่งหรือลุ้นแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลหน้าจะต้องมีการซื้อกองกลางสามคนขึ้นไปนะฮะเพราะในระบบ สี่ สาม สาม ของเขานั้นจะต้องมีผู้เล่นตัวจริงที่จะต้อง ให้ได้ใช้งานแบบไม่ขาดสายนะครับเพราะว่าเนื่องจากใช้ร่างกายที่เข้าปะทะและก็วิ่งเพรสซิ่ง แน่นอนนะครับจะต้องมีผู้เล่นที่เขาต้องซื้อเข้ามาเพิ่มนะฮะกองกลางมันห่วยจริงๆ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามเมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ